ท่าทีของจีนอาจารย์มองว่าดูอ่อนลงไหมคะกับสหรัฐปฏิเสธว่าไม่ได้พูดคุยแต่ว่าเตรียมจะลดภาษีสินค้าบางรายการให้กับอเมริกาแล้วค่ะอาจารย์
สิ่งที่จีนกำลังทำอยู่ก็ทำสองเรื่องก็คืออะไรครับให้รู้ว่าฉันมีเครื่องมือที่จะบอกเลยว่าฉันไม่ใช่เป็นไก่นะครับฉันไม่ได้ปอดแหกฉันมีเครื่องมือในการต่อสู้ และสองผมมีเงื่อนไขของเวลาที่จะสู้ได้นานนานเท่าไหร่บางทีไม่ต้องทำอะไรเลยคุณเองก็เหนื่อยเองเพื่อที่จะให้ทรัมป์รู้เลยว่าเกมนี้ระหว่างคุณกับผมจะไม่ใช่เป็น zero sum ที่คุณชนะและผมแพ้ผมเป็นไก่แต่ว่าเกมนี้เล่นต่อไปนะจะแพ้ทั้งคู่ แต่อเมริกาสหภาพยุโรปกับจีนเขาก็เรียนตำราเดียวกันน่ะแล้วก็เคยได้เห็นภาพว่าเกมนี้ไม่ใช่เป็นไก่ครับตัวคุณเองเล่นไปเรื่อยๆคุณก็เป็นไก่ด้วยเพราะนั่นหมายความว่า คุณกำลังเล่นเกมซึ่งหมายความว่าคุณคิดว่าคุณจะชนะแต่เกมนี้เล่นไปเล่นมาไม่มีคำว่าชนะเกมนี้มีแต่ว่าลบไปแล้วจะพังกันน้อยกว่าหรือมากกว่า
ในชิคเก้นเกมยกแรกนะคะในมุมอาจารย์สมชายนะคะใครเป็นไก่ก่อนใครแพ้ก่อนค่ะ ท่าทีของจีนอาจารย์มองว่าดูอ่อนลงไหมคะกับสหรัฐปฏิเสธว่าไม่ได้พูดคุยแต่ว่าเตรียมจะลดภาษีสินค้าบางรายการให้กับอเมริกาแล้วค่ะอาจารย์
มันที่มันอ่อนลงเพราะเกิดความจำเป็นเช่นเดียวกันที่ทรัมป์อ่อนลง ทั้งสองกลุ่มอ่อนลงทั้งคู่ นะครับอย่างกรณีของทรัมป์เนี่ยอ่อนลงเพราะอะไรตั้งแต่ก่อนที่จะอ่อนลงกับจีนนะครับ ก็จะมีการ หยุด เรื่องของการเจรจาเก้าสิบวันนะครับหยุดเล่นงานไม่ใช่เจรจาหยุดเล่นงานเพื่อให้เกิดการเจรจากับหกสิบกว่าประเทศในเรื่องที่เขาเรียกว่าการ ภาษีสั่งตอบแทนแล้วก็ค่อยๆอะไรครับตะล่อมตะล่อมเพื่อให้แต่ละประเทศเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ยอมเขาและมา concentrate อยู่กับจีนและสหภาพยุโรปอันนี้ก็แสดงความอ่อนอ่อนแอลงไปแล้ว ที่เขาทำอย่างนี้เพราะมันมีสัญลักษณ์อันหนึ่งที่แสดงถึงความอ่อนแอก็คือว่า ตอนนี้เขากำลังต่อสู้กับทั่วโลกและต่อให้ไม่มีทั่วโลกแค่จีนอย่างเดียวก็หนักแล้วเพราะสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอที่ทำให้เขา นะต้องมีการดำเนินการก็คือว่า เป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบกว่าปีนะครับ ที่เรียกว่า ค่าดอลลาร์เนี่ยมันแสดงออกมาถึงความอ่อนแอ ของอะไรครับของเรื่องของความเชื่อมั่นของประชานักลงทุนที่มีต่อเรื่องของ ดอลลาร์แล้วก็เรื่องต่อผลตอบแทนที่มีต่อพันธบัตรเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบกว่าปีที่พันธบัตรสิ ปีกับสามสิบปีเนี่ยปรากฏว่าโดยปกติถ้าเกิดวิกฤตนะฮะพันธบัตรเนี่ยจะมีคนมาซื้อเยอะพอคนมาซื้อเยอะปั๊บผลตอบแทนก็ต่ำลงนั่นแสดงว่าราคาสูงขึ้นอันนั้นดีนะครับดีกว่าทองด้วยซ้ำแต่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหาเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคนชักไม่แน่ใจว่าเฮ้ยอเมริกาไม่เป็น safe haven แล้วถึงกับมีการขายขายในลักษณะที่มันต่อเนื่องจนกระทั่งเป็นการลดลงนะครับหมายถึงว่าราคาพันธบัตรแล้วก็ผลตอบแทนกลับตีสูงขึ้นเป็นลักษณะที่น่าเป็นห่วงในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเพราะทรัมป์แม้จะปากแข็งแต่ลึกๆเขาก็รู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนี่คือเหตุผลที่เขาต้องอะไรครับต้องเอ่อใช้วิธีอะไรครับอ่อนลงด้วยกัน นะครับชะงักเรื่องของการที่จะเล่นงานแต่ขอให้เปิดการเจรจาเพื่อที่จะเปิดศึกไม่ใช่หลายหน้าเป็นการลดศึกแล้วก็พยายามที่จะมา concentrate อยู่กับทางด้านของจีนอันนี้ก็เป็นการแสดงถึงความอ่อนแอของทรัมป์อันที่สองที่ทรัมป์แสดงความอ่อนแอก็คือกับจีนเองก็เจอปัญหาคืออะไรครับต้องนู่นครับนะขอยกเว้นนะครับเรื่องที่เล่นงานพวก iPhone เพราะหมายความว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone เนี่ยมันทำจากจีนถ้าคุณมีการทำอย่างนี้บริษัทเจ๊งได้เลยนะครับเรื่องของคอมพิวเตอร์ด้านต่างต้องมีการชะงักรวมทั้งด้านของรถยนต์ด้วยซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทางทรัมป์เนี่ยมีการอ่อนแอลงเช่นเดียวกับจีนครับมาถึงจุดหนึ่งต่อสู้กันไปเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะที่ตัวเองถูกกระทบเพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีการเล่นงานอเมริกาน้อยกว่าอเมริกาอเมริการอบร้อยสี่สิบห้าแต่จริงๆอเมริกาเล่นงานมากกว่าร้อยสี่สิบห้าของเดิมมันมีอยู่บางตัวเนี่ยไปถึงสองร้อยของจีนร้อยสี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าตัวเขาเองก็รู้ว่าแค่นี้พอแล้ว พอเพราะอะไรครับเล่นแค่นี้ก็แทบจะไม่มีต้องมีการซื้อขายเพราะฉะนั้นพอถึงจุดหนึ่งสินค้าก็แพงขึ้นอ่ะเพราะต้องมีการนำเข้าจากของอเมริกาจากด้านต่างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกบังคับให้สถานการณ์ต้องมีการอ่อนแอต้องเรียกว่าลดเรื่องของอะไรครับลดลาวาศอกลงซึ่งแสดงถึงจุดอ่อนทั้งคู่ซึ่งอันนี้ในแง่เกมนะครับอย่าไปตกใจเลยมันอยู่ในตำรานะครับถ้าบางคนบอกเฮ้ยงงๆไม่ต้องงงเลยครับตำราเล่มนี้จะบอกได้เลยว่าจะไปทางไหนคือตำราเล่มนี้เขาเรียกว่าเป็นเกมของชิคเก้นเกมไก่ไก่ก็คือแปลว่าปอดแหบเพราะเกมนี้เป็นเกมซึ่งประเทศนะครับอย่างสหรัฐอเมริกากำลังจะเล่นพวกที่เป็นไก่ก็คือพวกที่มันยอมเขาไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กประเทศใหญ่ประเทศเล็กอาจจะเป็นไก่ได้ง่ายหน่อยแต่ประเทศใหญ่ต้องข่มขู่สหภาพยุโรปกับทางจีนข่มขู่ว่าเอาท่านหนักเลยให้มันพังไปจะได้เป็นไก่เป็นไก่คืออะไรแต่ได้ยอมเขาแต่อเมริกาสหภาพยุโรปกับจีนเขาก็เรียนตำราเดียวกันน่ะแล้วก็เคยได้เห็นภาพว่าเกมนี้ไม่ใช่เป็นไก่ครับตัวคุณเองเล่นไปเรื่อยๆคุณก็เป็นไก่ด้วยเพราะนั่นหมายความว่า คุณกำลังเล่นเกมซึ่งหมายความว่าคุณคิดว่าคุณจะชนะแต่เกมนี้เล่นไปเล่นมาไม่มีคำว่าชนะเพราะฉะนั้นคนบางคนบอกว่า ทฤษฎีนี้จะ win-win เพราะใช้ตำรา game theory ผิดผิดจังหวะครับเกมนี้ไม่ใช่ win-win นะครับมันไม่ใช่ได้ทั้งคู่เกมนี้มีแต่ว่าจะลบไปแล้วจะพังกันน้อยน้อยกว่าหรือมากกว่าเท่านั้นเองไม่มี win-win เพียงแต่ว่าถ้าเล่นหนักเกินไปจะ negative sum game มากน้อยที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นทั้งสหภาพยุโรปกับจีนก็จะเล่นเกมนี้วิธีการเล่นเกมนี้คืออะไรตอบโต้นะครับตอบโต้อย่างมหาศาลสองตอบโต้ถึงจุดหนึ่งจีนใช่ตัวหนึ่ง นะครับนอกจากตอบโต้แล้วนะครับให้รู้ว่าฉันจะสู้กับคุณได้นาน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 นะครับแล้วอันที่สองซื้อเวลาก็คืออะไรครับบางทีไม่ต้องทำอะไรเลยเวลาจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณนะมาถึงจุดหนึ่งอ่อนแรงลงแล้วเพราะจีนใช้สองตำรานี้เพื่อที่จะเพื่อให้แสดงว่าฉันไม่ใช่ไก่ปอดแหกฉันมีเครื่องมือในการต่อสู้เล่นไปเรื่อยๆต่างหากที่คุณเป็นไก่เพราะทางด้านของอเมริกาเนี่ยเป็นไก่สองครั้งแล้วครับเริ่มที่จะแสดงถึงตัวไหนหนึ่งต้องยอมเจรจา
ค่ะ
อะไรครับเก้าสิบวันแล้วก็ค่อยๆตะล่อม ประเทศต่างๆแล้วค่อยมา concentrate กับที่สองแม้กระทั่งด้านจีนเองก็ต้องยอมนะที่จะมีการแก้ไขที่อาจารย์ได้พูดถึงจีนเองก็ถึงจุดหนึ่งต้องแก้เพราะสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่ก็ทำสองเรื่องก็คืออะไรครับให้รู้ว่าฉันมีเครื่องมือที่จะบอกเลยว่าฉันไม่ใช่เป็นไก่นะครับฉันไม่ได้ปอดแหกฉันมีเครื่องมือในการต่อสู้และสองผมมีเงื่อนไขของเวลาที่จะสู้ได้นานนานเท่าไหร่บางทีไม่ต้องทำอะไรเลยคุณเองก็เหนื่อยเองเพื่อที่จะให้เกมเนี้ยนะให้ทรัมป์รู้แล้วว่าเกมนี้แม้กระทั่งเหลืออยู่สองประเทศคุณตะล่อมคนอื่นได้เกมนี้ระหว่างคุณกับผมจะไม่ใช่เป็น zero sum ที่คุณชนะและผมแพ้ผมเป็นไก่พอแพ้ปั๊บผมเป็นไก่แต่ว่าเกมนี้เล่นต่อไปนะจะแพ้ทั้งคู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนทำก็คือมีสองเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งนะสร้างความแข็งแกร่งให้รู้เลยครับว่าเฮ้ยพร้อมที่จะสู้ได้นานความแข็งแกร่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดนะว่าจีนทำยังไงครับอันแรกเลย เรียกว่า tit for tat นะครับหมายความว่าอะไรคุณเล่นงานผมผมก็เล่นงานคุณเลย ร้อยสี่สิบห้าผมเก็บคุณร้อยยี่สิบห้าอ่าเนี่ยเห็นได้ชัดสองเล่นงานพวกที่เป็น rare earth นะครับประมาณสิบรายการซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของอเมริกาเรื่องของการผลิตอันนี้เห็นได้ชัดนะสามจะมีการกำหนดว่าให้ห้ามไปลงทุนในอเมริกาในส่วนนี้สามตัวนะครับและนอกจากนั้นสิ่งที่ทางด้านจีนทำอีกคืออะไรครับป้องกันอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเหลือกระสุน ให้รู้ว่าถ้าผมถูกกระทบหนักๆส่งออกซึ่งเป็นตัวที่กระตุ้นหนึ่งในสามของ จี ดี พี ของจีนนะถ้าเกิดต้องติดลบจริงๆเศรษฐกิจของผมยังไปได้เพราะฉะนั้นต้องชดเชยนะครับไอ้ด้วยอะไรครับ สิ่งที่มหาศาลที่สุดก็คือชดเชยด้วยมาตรการต่างๆดังนี้ครับมาตรการหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของอะไรครับนะก็คือทางด้านที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยเขาเรียกว่าสภาพคล่องซึ่งหมายความว่านะครับเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งอันนี้ทำได้ในขอบเขตจำกัดสองสภาพคล่องให้กับทางด้านสถาบันการเงินด้านปล่อยกู้กับตัวที่สำคัญที่สุดคือเตรียมมาตรการทางการคลังมโหฬารมหาศาลซึ่งเป็นซุปเปอร์นะครับ ทางด้านของอะไรครับ ไอ้ตัวเป็นซุปเปอร์ที่ออกมาใช้ นะฮะในด้านไหนครับยิ่งกว่าบาซูก้าเป็นบาซูก้าขนาดใหญ่เป็นครั้งแรกถ้าจะนับไปแล้วตั้งแต่ตอนเกิดวิกฤต อะไรครับ แฮมเบอร์เกอร์ซึ่งจีนตอนนั้นก็มีการใช้บาซูก้าขนาดใหญ่ทั่วโลกเพราะจีนเองก็มีเงินสำรองเยอะมากเพราะวิธีการของเขาตรงนี้ก็คืออะไรครับออกมาเตรียมเต็มที่เพื่อเป็นหลักประกันว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้ยังไงไม่ใช่เหลือสี่ตามที่ ไอ เอ็ม เอฟ บอก จะไปห้าครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เขาก็ทำและนอกจากนั้นสิ่งที่เขาทำอีกอันหนึ่งก็คือว่า บางอย่างมันก็ดีขึ้นเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวดีขึ้นเรื่องของการบริโภคเนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเขายังมีเครื่องมือทางด้านการเงินการด้านนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเน้นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นจีนเองก็พูดง่ายเตรียมพร้อมเตรียมลักษณะให้รู้ว่าเฮ้ยผมมีเครื่องมือที่จะต่อสู้ในนานแสนนานเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าเล่นต่อไปมันจะออกมาเลยว่าเกมนี้ทั้งคุณทั้งผมพังหมดเพราะจีนเองก็มีการเตรียมต่อสู้เพราะว่าเขาเห็นภาพชัดมันอยู่ในตำราแล้วและเป็นสิ่งที่จีนก็คือประสบความสำเร็จในอดีตจำได้ไหมทรัมป์หนึ่งเนี่ยก็ใช้วิธีอะไรครับ เก็บมีการเก็บภาษีเนี่ยต่ำกว่าอเมริกา นะครับอเมริกาเนี่ยเก็บยอดนำเข้าของจีนเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับถ้าเก็บหมดเนี่ยสี่แสนกว่าครับแต่ตอนหลังเก็บได้สามแสนกว่าก็หมดแรงแล้วแล้วก็ต้องมาเจรจาก็เฟสวันจีนเองเก็บภาษีไม่มากถึงที่แสนกว่าแต่ซื้อเวลามาถึงจุดหนึ่งก็เหมือนกันเพราะจีนกำลังเล่นตำราเดียวกันแต่ว่าตำรานี้ต้องใช้อะไรครับเรื่องของแรงมากหน่อยเพราะตอนนี้เขาเล่นหนักมากเพราะจีนก็มีการเตรียมตำราตั้งแต่เรื่องของการเล่นงานการเล่นงานนี่หนักหน่อยหนักกว่าสมัยก่อนนะครับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนักอีกอันหนึ่งก็คือว่าเล่นให้ตรงประเด็นตรงประเด็นคืออะไรครับ precision target เช่นเดียวกับเม็กซิโกกับแคนาดาซึ่งเป็นตัวเล็กแต่ตรงประเด็นคือเล่นตัวอะไรครับเกษตรซึ่งอันนี้จะเป็นตัวกระทบกับอเมริกาเห็นได้ชัดนะครับอันนี้เป็นที่สองการที่สามก็มีการเตรียมตัวเรื่องหน้านานแล้วว่าเศรษฐกิจของเขาจะไม่พังนะครับสามารถที่จะใช้กลไกทางการเงินภายในเรื่องของบาซูก้าต่างๆเหล่านี้รวมกับตอนนี้บางตัวก็ไปได้ดีนะเรื่องของอะไรครับเทคโนโลยีต่างๆเพราะจีนเองก็พูดง่ายเตรียมตัวต่อสู้เพื่อที่จะให้เกมนี้ไม่ใช่ win-win เป็นเกมนี้เล่นไปแล้วนี่ครับบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่ใช่ zero sum คุณชนะผมแพ้แต่หมายถึงพังทั้งคู่พังมากพังน้อยคุณจะเล่นต่อไหมล่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือซื้อเวลาและขณะเดียวกันในขณะซื้อเวลาก็อาจจะเรียกว่าเหมือนอเมริกา นะครับไม่อยากจะเป็นคนแรกที่แสดงความอ่อนแอเห็นไหมทรัมป์เองจริงๆก็แสดงความอ่อนแอบ้างแต่ในที่สุดปากแข็งเฮ้ยฉันจะไม่คุยกับคุณต้องให้คุณคุยก่อนจีนเองก็ยังไม่คุยเพราะถ้าคุยปั๊บแสดงถึงความเป็นไก่นะครับให้เห็นเพราะต่างคนต่างมีท่าด้วยการวิธีไหนเตรียมพร้อมที่จะเจรจาเพราะจีนก็บอกไม่เป็นประโยชน์เลยทรัมป์เองระยะหลังก็เห็นด้วยนะครับว่าเฮ้ยพร้อมเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ให้เอ่อให้คำสัมภาษณ์สับสนบ้างก็บอกเฮ้ยพร้อมผมสามารถลดไปเยอะแยะเลยขอให้คุณเอ่อยอมทางจีนก็ไม่ยอมเพราะตอนนี้ก็คือต่างคนต่างเล่นตัวแต่ลึกๆนะมันก็มีการเตรียมพร้อมในลักษณะหนึ่งว่าถึงจุดหนึ่งนะครับจะต้องมีการพูดคุยแต่การพูดคุยต่างฝ่ายต่างจะไม่ยอมเป็นผู้ที่ถูกมองว่าเป็นผู้แพ้ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องลักษณะทรัมป์อาจจะใช้วิธีเห็นไหมผมเห็นท่าทีผมรู้ว่าเขายอมผมผมถึงอาจจะเจรจาพูดทำนองนี้อะไรทำนองนี้แต่จีนจะต้องแสดงไม่แสดงออกว่าเฮ้ยผมต้องเป็นฝ่ายที่ต้องไปขอเจรจาเพราะอันนี้เท่ากับแสดงความอ่อนแอนั่นหมายความว่าความเป็นไก่จะปรากฏเพราะอันนี้บอกได้ว่าถึงจุดหนึ่งโลกไม่ถึงกับแตกสลายนะครับเพราะถึงจุดหนึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้เลยครับว่าเกมนี้จะไม่ใช่เป็นเกมที่พังทั้งคู่หรือพังทั้งโลกแต่ตอนนี้ก็พังไปแถบหนึ่งแล้วนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดมันไม่ได้มีแรงถึงขนาดพังทั้งโลกเพราะฉะนั้นก็รอดูต่อไปอีกไม่นานนักเราจะเห็นว่าการเจรจาระหว่างสองฝ่ายเนี่ยมันจะมีขึ้นนะครับในลักษณะหนึ่งเหมือนกับตรงที่เขาเรียกทรัมป์หนึ่งนะฮะเรื่องอะไรครับไอ้ตัวที่เขาเรียก phase one เพียงแต่คราวนี้มันรุนแรงมากกว่าและส่งผลกระทบในลักษณะลูกโซ่มากกว่าเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้าสรุปนะคะใน Chicken Game ยกแรกนะคะ ในมุมอาจารย์สมชายนะคะ ใครเป็นไก่ก่อน ใครแพ้ก่อนค่ะอาจารย์
ทั้งสองคนจะไม่กล้าแสดงความเป็นไก่ครับนะครับต่างคนต่างจะต้องอะไรครับรักษาไอ้ตัวท่าทีนะครับแต่พูดง่ายๆลึกๆเป็นไก่ทั้งคู่ก็เหมือนกับทั้งคู่เนี่ยรู้เลยครับว่าถึงจุดหนึ่งแต่ว่าในในต่อประชาชนซึ่งวิธีการง่ายมากเลยนะในเรื่องเล็กๆเล็กๆอาจจะมีการคุยกันอะไรต่างๆแต่จะไม่ออกมาเป็น public พอเป็น public ปั๊บอีกฝ่ายนึงก็บอกเห็นไหมมันมีการมามาขอผมถึงขอเจรจาอีกฝ่ายนึงก็เพราะไม่ใช่แต่คุณมาหาผมต่างฝ่ายต่างในแง่ public ป้องกันตัวด้วยกันทั้งนั้นเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับที่ทำตอนที่มัน phase one อ่ะสังเกตดูนะครับบอกเลยจีนนะครับเข้ามาเพราะว่ารู้ว่าจะมีผลกระทบเพราะฉะนั้นในที่สุดทั้งสองฝ่ายในแง่ public จะไม่ปรากฏตัวว่าเป็นไก่ครับแต่ลึกๆเป็นไก่ทั้งคู่นะครับเพราะรู้ว่าถ้าเล่นแบบนี้มันไม่ใช่พังทั้งคู่อะพังทั้งโลกด้วยครับ